สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอันจากโชว์รูมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้เหมือนเดิมนะครับสำหรับในหลายคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นเป็นตัวรถตอนเดียวค่อนข้างที่จะเยอะ อันจะปิดท้ายด้วยคันนี้และเด็กคลิปอื่นก็น่าจะเป็นตัวรถประเภทอื่นแล้ว ต้องบอกก่อนครับสำหรับวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ 17 พฤษภาคม ก็คือเลยในช่วงกลางเดือนมาแล้ว เราก็อยากจะพยายามสื่อให้เห็นตัวรถเข้าใหม่ที่มันเป็นที่จับตามอง แล้วก็ถูกตาต้องใจหมายปองสำหรับหลาย ๆ ท่าน ลองมาดูในคลิปนี้ก่อนอีกคันหนึ่งเปรียบเทียบได้ และเดี๋ยวอันแนะนำในคลิปนี้จบทุกอย่างแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแนะนำเลย TOYOTA Hilux REVO 2.8 ENTRY 2022 เอาละครับนี่คือธงหลักของเราเลยเราเห็นไว้เลยว่านี่คือธงหลักที่เราตั้งไว้ คราวนี้เนี่ยมองกันในสองแง่สองง่ามสองมุมสองอย่าง นั่นคือตัวรถรุ่นนี้เป็นเพลาเดิมครับ เราจะเห็น 2.8 ENTRY เพลาลอยกันมาค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มีให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้เลือก แต่สำหรับตัวแบบนี้อันกล้าพูดเลยนะฮะ ในระดับหนึ่งของการ present หรือว่าเราวนเวียนอยู่ติดกับตัวรถพวกนี้ค่อนข้างที่จะบ่อย เราจะเห็นได้ว่ามันเจอกันได้แบบน้อยมากๆนะครับหนึ่งอาจจะเป็นปัจจัยในเรื่องตัวราคา ว่าส่วนใหญ่คนอาจจะไม่ค่อยได้มีการนิยมออกป้ายแดงมีคิดได้ 2 CC มันไม่ได้จำเป็นถึงต้องใช้งานขนาดนี้ คนเลยไปเล่นตัว 2.4 เยอะกว่ามีคิดได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวรุ่นโฉมปัจจุบัน model year 2021 สำหรับเลยพฤศจิกายน 21 ที่ผ่านมานะครับ รถเนี่ยจะเป็นตัวเทาดำเมทัลลิก คราวนี้เรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง หลายอย่างครับในเรื่องของตัวการดูรถใหม่ๆแบบนี้ สามารถดูได้ทั้งหมดนะฮะ เครื่อง 2.8 ลิตรในรหัส 1GD นะครับ ก็จะเป็นตัว gen ใหม่เปลี่ยนจาก 170 แรงม้ามาเป็น 204 แรงม้านะครับ GD เนี่ยมันจะมี 2 ตัวนะฮะท่านผู้ชมครับ มันจะมีเป็น GD ที่เป็นตัว GD 1 Gen 2 GD 2 Gen 2 แล้วก็จะมีแบ่งออกมาเป็น GD Super Power อีกตัวหนึ่งด้วย เพราะนั้นมันจะมีการไล่รายละเอียดกันอยู่ใน step ประมาณนี้ เดี๋ยวตรงนี้ครับเราก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็ service ให้กับ คุณลูกค้าทุกท่านก่อนที่จะมีการส่งมอบเราลองสังเกตดูอย่างหนึ่งนะฮะนั่นคือตัวเพจนะครับระบุไว้เป็นเดือน AUG นั่นก็คือ August นะฮะ สิงหาคม 22 ปี 2022 แสดงว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยคือ 22.22 แท้ ปัจจุบันนี้คือพศอะไรครับ 2023 ฮะหรือว่า 2566 ตัวรถรุ่นนี้เนี่ยใหม่มากอันนี้กล้าพูดได้แบบเต็มปากเลยว่าคันนี้ใหม่มากไม่แค่ 16,000 โล 1 เราได้ 2.8 2 เราได้ราคาที่มันประหยัดกว่าออกห้างป้ายแดง เราตั้งอีกหนึ่งข้อช้อยราคาป้ายแดงตัวนี้นะฮะปัจจุบันไล่ตั้งแต่ปลายเดือนเมษามาจนถึงต้นเดือนพฤษภาคม 600,000 กับอีก 7,000 บาทนี่คือราคาออกห้างป้ายแดงครับเดี๋ยวในช่วงท้ายอันจะมาสรุปแล้วก็เปรียบเทียบให้ฟังกันอีกทีหนึ่ง ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่เราจำเป็นต้องรู้นั่นคือ warranty ศูนย์เหลือ 5 ปีกับอีก 100,000 โลนะครับสีด้านข้างเนี่ยเราเห็นได้เลยแบ่งกันเป็น3 layer นะครับ มันคือตัวหัวแล้วก็กระบะตรงกลางลำ เพราะว่าสำหรับตรงนี้ทำไมเราถึงต้องดูในแนวยาว3ตอนแบบนี้ ปัจจัยแรกครับ ในการเน้นในเรื่องของการดูรถยนต์มือสองนั้นอาจจะมีการคิดคำนึงถึงในเรื่องของการชน นะฮะ รถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากทางด้านหน้าด้านข้างประตูหรือกระบะท้ายนะครับแบบนี้เพลาเดิมจำเป็นต้องดูตัวกระบะท้ายถามว่าเพราะเหตุผลอะไรเพราะว่ามันไม่ได้เป็นตัวเพลาลอยถ้าเกิดอย่างเพลาลอยเราเข้าใจได้เพราะว่ามันต้องมีการถอดกระบะออกเพื่อดามบนดามล่างนะครับแต่สำหรับอย่างตัวเพลาเดิมไม่ได้มีเหตุผลที่ต้องไปทำอย่างนั้น มันเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ล้อเนี่ย เป็นเวลงาน JP Racing ครับ5ก้าน5รูหน้า9ครึ่งพร้อมรัดด้วยยาง265 40 R18 นะฮะปี 2023 เบิกใหม่มีมกนะครับแล้วก็ด้านในเป็นยังไงกันบ้าง เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยเผื่อสำหรับใครที่กำลังลืม รถหัวเดี่ยวเนี่ยหรือกระบะตอนเดียวเนี่ยในหลายๆรุ่นนะครับท่านผู้ชมครับ Revo เป็นตัวหัวเดี่ยวอีกรุ่นหนึ่งที่ให้ออปชั่นดีที่สุด นั่นคือ Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธและก็จอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว แต่เราลืมคำหนึ่งฮะนี่คือรุ่นโฉมปัจจุบัน แสดงว่า 204 แรงม้าตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีด เรียบร้อยแล้ว 5 เกียร์คือรุ่นก่อนปัจจุบัน แต่ 6 เกียร์คือรุ่นปัจจุบันณ ระยะเวลานี้ นะครับ เพราะนั้นตัวนี้เนี่ย มันจะเหมือนเราซื้อรถป้ายแดงเลย คุณผู้ชมฮะขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งมันจะเหมือนกับว่าเราซื้อรถป้ายแดงเลยอันนี้คือเรื่องจริง เพราะนั้นลองดูในส่วนของหลายๆอย่างได้หรือไม่งั้นนะครับแอดไลน์มาหรือว่าโทรศัพท์มา หรือไม่งั้นนะครับ add ไลน์มาหรือโทรเบอร์โทรศัพท์สายตรงมากันได้เลยนะครับล้อหลังเนี่ยเราก็ใส่เป็นตัว 10 ครึ่ง แต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนใส่ล้อหลังกระทะผ่ายาง XCD 14 15 อะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับคราวนี้เรามาดูตัวด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายเนี่ย ฝาท้ายเนี่ยเดิมเลยสวยเลยนะฮะสีเข้มเข้มสีบางๆไม่มีโป๊ไม่มีกับสี เดิมๆครับ เราต้องการสินค้าแบบนี้ให้มาอยู่ในร้านเราให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่ามันเป็นการ present ที่ ง่าย และมันตรงจุด อย่างเราดูในคลิปวิดีโอนี้และเรามาดูรถตัวจริงที่ร้านมันตรงปกเหมือนกันทุกอย่างแน่นอนครับท่านผู้ชมครับเพราะนั้นซื้อได้ด้วยความไว้วางใจเพราะนั้นซื้อได้ด้วยความสบายใจเราก็จะแนะนำในสิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้ดูกันในคลิปนี้หรือหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะครับอันเปิดภายในตู้ให้ดูนิดนึงไม่ได้เปิดให้ดูหลายรอบแล้วนะฮะเพื่อสำหรับลูกค้าใหม่นะครับที่มึงเข้ามาดูนะ ไม่รู้ไม่ทราบภายในตู้เป็นยังไง ความสูงเนี่ยฟรีนะฮะ2 เมตร 10แต่จริงๆมันก็มีขนาดเลือกความสูงได้หลาย ความสูงนะครับหรืออีกแบบหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าคนเอารถ ไปวิ่งของเหลวนะฮะอย่างเช่นเครื่องดื่ม น้ำเปล่านะฮะหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับน้ำเกลือหรือว่าอะไรอย่างพวกนี้คือตรงนี้มันเป็นตัวไม้อัดแต่ถ้าเกิดถามว่า มีแบบภายในมีเป็นบุตะแกรงไหมมีนะครับแต่ตรงนี้มันต้องสั่งทำใหม่เลยแหละ คือร้านเนี่ยเขาทำไว้อยู่แล้วแต่เราเลือกที่จะใส่มาเป็นตัวแบบนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นมาตรฐานนะครับหลายๆคันเราก็ได้มีการใส่แบบนี้แต่ถ้าเกิดอย่างในลักษณะงานจำเพาะ ต้องการเป็นภายในบุตะแกรงตรงนี้เราคุยกันได้และทำให้ได้ นะครับส่วนที่เหลืออื่นๆในเรื่องตัวการจัดไฟแนนซ์ตรงนี้คุณลูกค้าก็ต้อง add ไลน์มา เพราะว่าจะได้ให้คุยกับเจ้าหน้าที่เซลล์เลยทีเดียวรถมีคันเดียวนะครับอันบอกไว้ก่อนแล้วจะเจอแบบใหม่ๆแบบนี้ไม่รู้ว่าจะเจออีกตอนไหนอันนี้คืออยากขายนะครับแล้วก็ต้องการให้มันออกจากร้านเราให้ไวที่สุดเพราะว่าจะได้ไม่ต้องแย่งกันเยอะ ต้องมีคนแย่งครับวันนี้เราอาจจะเห็นในคลิปนี้ในช่วงเดือนพฤษภาในเดือนพฤษภาคมนี้รถอาจจะยังอยู่แต่ในเดือนหน้ามิถุนายนหรือว่าอาจจะเป็นเดือนไหนมันก็ไม่แน่นะครับเราไม่สามารถกำหนดการขายตอนนี้ได้เลยแต่ถามว่าเราอยากขายไหมเราอยากขายแน่นอน เพราะนั้นตรงนี้ครับคุณลูกค้าทุกท่านครับถ้าเกิดกำลังดูคลิปนี้อยู่ตัวนี้อันตั้งราคาขายเพียงแค่ 549,000 บาท นี่คือรถปี 22 นะฮะ เพราะนั้นเราย้อนกลับไปฟังตอนแรกป้ายแดงรถเดิมไม่มีอะไรเลยตัวเปล่าเร่าเปลือย 607,000 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นมือ 2 ปี 2022 ไมล์ 16,000 โลคันนี้ 549,000 พร้อมกับตัวอุปกรณ์ฟรีและเป็นมือหนึ่งใหม่ทั้งหมด บวกกับการจดทะเบียนลงเล่มให้กับลูกค้าด้วยเช่นเดียวกัน แต่ยังไม่หมดนะฮะสำหรับก่อน 31 พฤษภาคมนี้ ส่งให้ฟรีทั่วประเทศ 2. ช่วยผ่อนค่างวด 6 เดือน 3. ขับฟรีสูงสุด 90 วัน ส่วนล้อมงล้อแม็กใส่ตรงใส่ตู้ใส่คอกทุกอย่างเปลี่ยนได้หมด ตามเนื้องานของแต่ละท่านที่ได้มีการออกรถไปใช้ในลักษณะนั้น เพราะนั้นตรงนี้ครับเน้นย้ำเลยว่า add ไลน์มาหรือเป็นเบอร์โทรศัพท์รีบติดต่อมา บอกว่าดูคลิปวิดีโออันปฏิพัทธ์ออโต้มาจอง 300 จัดไฟแนนซ์ผ่านคืนเงินจอง จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านก็คืนเงินจองนะครับ เพราะนั้นเป็นคันต้องขอฝากไว้ด้วย เดี๋ยวหลังจากนี้มันจะเป็นคลิปที่เป็นแบบตีคู่และก็คือจะเป็น VS นะครับ เรามี 3,000 เรามี 1.9 เรามีเพลาเดิม เรามีเพลารอย เอามาตีคู่ทำกันเลยว่าแบบไหนดีกว่า และก็ชอบในลักษณะยังไง เดี๋ยวมาคอมเมนต์กันอีกรอบหนึ่ง ส่วนสำหรับในคลิปนี้ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ